สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร คนชาวมีนลัคนามีนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรนำหน้าลัคนานะครับก็คือศูนย์พยาพาหะในทางโหราศาสตร์ไทยบอกว่าเป็นการโน้มเอียงแรงชักจูงนะครับในเรื่องของการก้าวไปข้างหน้าพูดง่ายๆคือเหมือนเรา move on เดินไปหนึ่งก้าวอะครับจาก comfort zone จากตัวเองมันก็จะมีการพัฒนามีการแบบแสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดความ ในเรื่องของการแบบทำมาหากินกันเรื่องของการแบบรายได้สิ่งต่างๆโฟกัสเรื่องสิ่งต่างๆแบบนี้มากขึ้นนะครับอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในตำแหน่งนำหน้าลัคนาแล้วเป็นตำแหน่งราชาโชคแต่มีดาวราหูขัดไว้นะครับแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าดาวประจำตัวเนี่ยเข้าไปขัดราหูนะครับเพราะราหูเนี่ยเข้ามาจากภพเรือนวินาศเนาะเมื่อประจำตัวเนี่ยเดินเข้าไปนะครับมันก็จะทอนคุณทอนโทษนะครับคำว่าทอนคุณแปลว่าคุณของราชาโชคนั้นทอนลงมาครึ่งหนึ่งนะครับแต่ดวงร้ายจากราหูที่ค้นทรัพย์หน้ารับอ่าเขาเรียกว่านำหน้าลัคนานะครับเป็นพินทุบาทเรื่องของราหูค้นทรัพย์ใช่ไหมครับเพราะมาจากภพวินาศด้วยก็เลยทำให้ทอนโทษเข้าไปอ่าโอเคก็ balance สมดุลได้ทุกอย่างมันก็ไปในทิศทางที่ดีเอาง่ายๆราหูคืออิสระเสรีอยากทำอะไรทำใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าดวงดาวบอกว่าชาวมีนจะมีพฤติกรรมประมาณนี้นะครับคือถ้าราหูอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าไม่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ด้วยเนี่ยมันแปลว่าเราอ่ะจะใช้เงินแบบขาดสติเพราะราหูเนี่ยหมายถึงความลุ่มหลงความอยากความอยากได้ใครมีอยากทำหรือบางคนก็ไปทำในแบบอะไรแบบเทาๆดักดาร์กอะไรแบบนี้นะครับหรือไปแบบเสี่ยงโชคนั่นนู่นนี่เกินไปนะครับแต่เมื่อดาวประจำตัวคือพระฤหัสบดีคือกฎศีลธรรมจรรยาทุกอย่างมาครอบราหูเอาไว้เลยทำให้ทอนคุณทอนโทษนั่นนี่คือที่มานะครับจริงๆแล้วคนอื่นคงไม่ได้อธิบายขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นหลักวิชาของโหราศาสตร์แต่ว่าช่องผมนะครับก็นั่นแหละใครดูช่องผมนี่คือเป็นโหรฝึกหัดได้เลยแหละนะครับก็ประมาณว่า คือมันก็จะทอนไปนะครับ ก็แปลว่าร้ายก็ร้ายไม่สุด ดีก็ดีไม่สุดนะครับ ก็ balance สมดุลไปแล้วกันเนาะ ก็บนโลกใบนี้อะไรที่มันสมดุล balance คือดีที่สุดนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็พยายามแบบใช้เงินก็ได้ แต่ก็เก็บเงินก็ดีไง เพราะพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการแบบ เก็บรวบรวมหมายถึงการแบบบริหารจัดการด้วย ส่วนราหูหมายถึงอิสระ แปลว่าไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไป ในทางพุทธเจ้านะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่าเดินทางสายกลางดีที่สุดก็คือพระหัสกับราหูนี่แหละนะครับ ถ้าเราเป็นกลางๆชาวมีนลัคนามีนก็จะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินดีนะครับ แต่อิทธิพลของการเงินของชาวมีนลัคนามีนนะครับ คือราศีเมษเนี่ยครองไปอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพเรือน อรินะครับเล็งไปที่ดาวเสาร์นะครับ ลาภะภพวินาศ แปลว่าชาวมีนลัคนามีนบอกเลยว่าใครที่ทำงานนะครับ กับบริษัทต่างชาติข้ามชาติ หรือมีเจ้านายเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะ หรือทำการค้าขายออนไลน์ หรือแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ จะประสบความสำเร็จดีนะครับ แต่ใครที่ไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้ แปลว่าชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขาดสภาพคล่อง มีปัญหาเรื่องของความ ทุกข์ใจบ้างนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะ ก็อาจจะมีรายจ่ายสูงนะครับ หรืออาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทัน มีปัญหาความขัดแย้ง อันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับชาวมีน แล้วก็ลัคนามีนเช่นกันนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราจัดสรรบริหารได้ ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ไม่ได้ร้ายตามดวงนะครับ ดวงชะตาเราสามารถที่จะเป็นคนที่เขาบอกว่าเราสามารถเป็นคนเหนือดวงได้ เพราะอะไร เพราะเรารู้แล้วว่าดวงชะตาเป็นแบบนี้ เราก็อย่าทำตาม ถูกไหมครับ อะไรที่ร้ายอย่าทำตาม อะไรที่ดีให้รีบทำ เพื่อจะได้ดีเหมือนที่ดวงบอกแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเรามีความคิดหรือมีสติความคิดเนี่ย เราจะฉลาดในทางที่เราจะเลือกปฏิบัติ เราก็จะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ อิทธิพลของดาวนะครับ บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องพยายามแบบ ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการเงิน เพราะการเงินไปอยู่ในเรือนอริ บางคนอาจจะให้เพื่อนยืมเงินนะครับ แล้วเราก็แบกรับภาระหนี้สิน หรือบางคนนะครับไป เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเดียวเหมือนกับไปกู้ไปยืมอันเนี้ยไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถชดใช้ด้วยตัวเราเอง เพราะเราใช้เองถูกไหมครับ เราสามารถที่จะแบบโอเคได้ แต่ถ้าเกิดเราไปให้คนอื่นยืมเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาจะคืนเราหรือเปล่านะครับ มันจะมีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ใจ แล้วก็แตกหักกันไป แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปแบบนี้ ดังนั้นชาวมีนลัคนามีนนะครับ stop แล้วก็อย่าให้ใครยืมเงินจะดีกว่านะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ อยากจะบอกนิดนึงว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยการเงินยังถือว่าโอเคไปในทิศทางที่ดีได้ ถ้าคุณควบคุมบริหารจัดการได้ เพราะดาวประจำตัวเป็นราชาโชคนะครับเนาะตรงนี้อยู่ในเรือนการเงิน สามารถสะกดข่มในเรื่องของราหูได้ แล้วแต่ตัวคุณว่าจะสามารถมีอำนาจในการแบบ สะกดข่มเรื่องความโลภความอยากได้มากแค่ไหนนะครับ ถ้าสะกดข่มเรื่องความโลภความอยากได้มาก เราก็จะเป็นผู้ที่ชนะนะครับ ในเรื่องของการเงินเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้าง งานสำหรับชาวมีนลัคนามีนก็คือราศีธนูครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษเป็นตำแหน่ง ราชาโชคนะครับเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีดาวราหูขัดอยู่ในภพวินาศอย่างที่บอกแหละใครทำงานกับ ต่างถิ่นแดนไกลรับเข้าส่งออกนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศมีเจ้านายต่างประเทศแบบเนี้ยจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนที่ดีมีโอกาสที่จะแบบได้ในเรื่องของการปรับฐานเงินเดือนสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จดีมากขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้แต่แล้วก็มักจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลเพราะดาววินาศเนี่ยหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลหมายถึงจังหวัดหรือเมืองหรือประเทศที่ลับๆที่เราแบบไม่เคยไปมาก่อนอะไรทำนองเนี้ยถ้าเรานะครับแบ่งสรรปันส่วนแบ่ง อะไรให้มันดีเนี่ยนะครับการงานมันก็มีโอกาสจะเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าเราทำถูกต้องตามดวงชะตาแต่ใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานกับประเทศไทยไม่ต้องน้อยใจไปนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จเนาะแต่ให้ตัวคุณเองนะครับพยายามแบบ อ่าเขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือนค่อยๆเปิดรับพลังงานแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน mindset ของตัวเอง ปัญหาเรื่องการงานมีแน่นอนนะครับเข้ามาแบบกระทันหันเข้ามาแบบ ต้องใช้กลยุทธ์นิดนึงในการเปลี่ยนแปลงอย่ายึดติดนะครับเพราะชาวมีนลัคนามีนบางคนยึดติดเรื่องการงานเรื่องการกระทำนะอะไรไม่ถูกต้องไม่อยากทำนะครับเพราะคิดว่ามันไม่ใช่แนวอะไรแบบเนี้ยเพราะดาวประจำตัวและดาวการงานของคุณคือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมครับนะมันจะมีโจทย์หินโจทย์ยากหรือมีอะไรให้เราต้องเปลี่ยนแปลงต้องซิกแซกนิดนึงหรือมีความอึดอัดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับมันเหมือนกับแบบจะขึ้นไปตำแหน่งที่สูงกว่าแต่ก็มีอะไรที่แบบขัดขัดให้เราต้องแบบ ปรับปรุงต้องแก้ไขต้องอะไรแบบเนี้ยนิดหนึ่งแล้วตัวคุณเองก็จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเรารู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนแม้กระทั่งมุมมอง mindset สิ่งต่างๆที่เรามีในเรื่องของการงานนะครับอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอะไรที่มันแบบเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับแล้วตัวคุณเองจะหาจุดกึ่งกลางและ balance ได้ดีที่สุดนะครับอยากจะบอกว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยเราควรจะต้องพยายามแบบ เอ่อค่อยปรับค่อยเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะอย่าไปยึดติดเดี๋ยวอย่าไปสุดโต่งอยู่กับ อะไรที่ทำไม่ได้ไม่ชินไม่โออะไรแบบเนี้ยหรือว่าแบบลง แบบยึดติดเกินไปแล้วลงให้คนอื่นไม่ได้แบบเนี้ยนะครับอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนต้องพยายามพึงปฏิบัติโดยการที่ค่อยๆปล่อยวางไปถ้าคุณอยากจะอยู่รอดปลอดภัยหรืออ่าอยู่รอดในองค์กรเราก็ต้องพยายามที่จะต้องปรับเปลี่ยน mindset นะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆนะหรือถ้าเรามีปัญหาให้เราพยายามปลีกวิเวกนิดนึงเงียบๆสันโดษหน่อยอย่าไปติดต่อไปกับแบบ อะไรกับเขามากเกินไปอะนะครับแบบนั้นเป็นต้นบางทีชาวมีนลัคนามีนก็อาจจะรู้สึกว่าคนอื่นทำไม่ถูกเราก็อยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะสอนคนอื่นเขานะครับแต่อยากจะบอกว่าบางทีแล้วอ่ะ คนเราอ่ะไม่ได้จะรับฟังเปิดรับกับมุมมองของคนอื่นทุกอย่างเหมือนผมเนี่ยมาบอกนะครับมาแนะนำให้พวกคุณเนี่ยบางคนก็ชอบมากเลยแบบปรบมือรัวๆนะครับชอบผมที่ผมพูดหรือให้คำแนะนำบางคนบอกว่าสอนน่ะตามจริงไม่ได้สอนนะครับให้คำแนะนำเนาะเออแต่ความหมายก็ใกล้เคียงกันก็แปลว่าแบบนั้นนั่นแหละบางคนก็ชอบดีนะครับเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้แต่บางคนสิไม่ชอบเลยนะพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ยแบบนั้นแบบนี้นะครับมันไม่ถูกจริตบางคนน่ะ นะอ่าคนมีนก็เหมือนกันอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะบางทีเราก็พูดไปเขาก็ไม่ถูกจริตกับเขาแบบนั้นเป็นต้นนะนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะก็เป็นแนวแนวนี้แหละก็พยายามปรับปรับดูแล้วกันได้ก็ได้ไม่ได้ก็อย่าฝืนต่างคนต่างอยู่ไปนะครับแบบนั้นน่าจะทำให้ เอ่อโอเคกว่านะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนนะครับก็คือราศีกันของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพ เรือนอลินะครับเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วย เหนื่อยนิดนึงกับความรักความสัมพันธ์อาจจะทะเลาะกันบ้างนะครับมี พุธกับ อังคารนะครับเป็นดาวแห่งการวิวาทะกันเล็งไปที่ไปที่ดาวเสาร์กดดันกันนะครับ เอาง่ายๆชาวมีนลัคนามีนทำใจนิดนึงในช่วงนี้อาจจะยังคงต้องประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีความกดดันกันมีปัญหาความทุกข์ใจต่างๆหรือมีปากเสียงมีการทะเลาะกันได้นะครับถามว่ามีโอกาสเลิกกันไหมจริงๆไม่อยากพยากรณ์เลยอะแต่ว่าหลายคนชอบอยากรู้อะนะครับว่าตกลงจะเลิกไหมก็ตรงๆเลยคุณบูอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสแต่ไม่ได้แปลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสเลิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่เลิกคุณอาจจะอยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลิกหรือคุณอาจจะอยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้เลิกถามว่าแล้วเราจะเลิกนะมันมันมีอะไรที่บอกว่าเราจะเลิกได้หนึ่งถ้าคุณกดดันกับความสัมพันธ์เกินไปนะครับ เรียกร้องเกินไปกดดันเกินไปนะครับหรือทะเลาะกันเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นสามสาเหตุเนี่ยประมาณเนี้ยที่จะทำให้เกิดการทะเลาะและเลิกลาแต่ถ้าเราไม่ได้ทำพฤติกรรมสามอย่างที่พูดไปเนี่ยมันยังพอมีโอกาสที่กับเรากับเขาก็ค่อยๆฮีลลิ่งกันไปนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปหรือค่อยๆปรับปรุง mindset ความรู้สึกสิ่งต่างๆแล้วมันก็จะค่อยๆแบบมีทางรอดนะครับหรือประคองไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็อยู่ที่ว่าตัวคุณประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะครับถ้าเลือกเอาว่าจะทะเลาะแล้วจบ เลิกลากันไปหรือจะเลือกที่จะนิ่งเงียบแล้วค่อยๆคุยกันแล้วค่อยๆปรับความเข้าใจอยู่ที่ตัวคุณเป็นฝ่ายเลือกนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ